อืม
จั่วจักบาทเด้อแม่ใหญ่เด้อ
อืม อืม ได้ตำตีนไก่พี่น้องเอ้ย นั่งมุมนี่แหละ ทรงสิแบบว่าบ่ลมปานใด
ยังน้อแม่ใหญ่
เสียงไผวะ พี่น้องได้ยินบ่ โอ้ย คือจั่งอยู่ผู้เดียวนะ
นอนอยู่เปล
เอ้า
รับความให้
นอนอยู่เปนี่บ่
เออ สาบานว่าเจ้าบ่เห็นข้อย
บ่เห็นอีหลีข้อยนึกว่าเปเห็นเขียวๆพ่อใหญ่
โอ้ย นอนเปลเนี่ยนะยับไปกินน้ำแน่
ไปเบิ่งกล้องให้แหน่ซะว่าข้อยยับหม้องใดแหน่ โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พบพ้อกับแม่ใหญ่มักขอนะคะ กับช่อง บี เอ็ม Channel ค่ะ
ครับกับพ่อใหญ่ยันคนโก้ครับมื้อนี้โอ้เอากับข้าวมาให้กินฮอดหม้องเลยเนาะนอนเบิ่งเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่
ข้อยก็นึกว่ามีแต่เปพี่น้อง หือ ก็บ่ได้สังเกตแหละเนาะ
อื
เอากินซะแซ่บ
ม ไผตำนี่
ๆ ว้าย ข้อยนี่แหละฮอดบ่ได้ซีม
อื
ข้อยลืมซีมพ่อใหญ่
ม
จักเป็นแนวใดเด้อ ตีนไก่อวบๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อืม
อืมแซ่บอยู่แล้วแม่ใหญ่
บ่ อืม เข้าท่าอยู่ จักสิกินเมนูหยัง อืม
อื้อหือ
ตำซั่วตีนไก่ ได้บักหุ่งน้อยหน้าเรือนเจ้าหั้นแหละ
ข้าวแซ่บๆนำกันเด้อครับ
อืม
แซ่บอยู่เดะแม่ใหญ่
บ่
อืม
ฮอดบ่ได้ซีม ลืม
อื้อหือ
ตำแบบบ่ซีมนี่แซ่บแสดงว่าฝีมือเดะ
อืม
อืม อืม
ตีนยุง <laughs> อืมอื้อหือ
อืม
เป็นไดล่ะแม่ใหญ่
อืม เลยกล้องแล้วมั้งเนี่ย
จุ่มตีนหมี
มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำซั่วตีนไก่ข้าวปุ้น แซ่บ
อื้อหื
อืม
ได้การอยู่เด้
บ่
เอามันหยุมเส้นข้าวปุ้น
อืม เอาพันเส้นบ่
อืม
โอ้
ว่าแม่นช้อนส้อมพู้นล่ะ
ก็เหมือนส้อมล่ะ อืม แซ่บตัวนี้ อืม
เฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะเจ้าเนาะ
อืม น้องกินตลอดเนาะ อืม
คันบ่ญ้องก็ย้านบ่ได้กินนำเจ้า นั่งคอยโอ
<chuckles> ทางใดแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วน้อ
มาซอยทางนี้แหน่เด้อ <chuckles>
เม้นบอกแม่ใหญ่แหน่เด้อค่ะ แม่ใหญ่ทันละแล้ว นอนท่ารถเกี่ยวข้าวอยู่ เขาว่าสิมามื้อนี้ล่ะ พี่น้อง
เขาก็นอนท่าคือกัน
<laughs> ยังบ่ทันละลง ข้าวยังยืนอยู่ อืม อืม อื้อฮือ บ่ต้องฟ้าวพ่อใหญ่
ครับ อืม
ข้อยอยากรู้ว่าพี่น้องเลาจำแม่ใหญ่มักขอใน ในคลิปใดกันแหน่ ข้อยบอก
อืม
ข้อยอยากรู้ว่าพี่น้องที่แบบมาเบิ่งแม่ใหญ่มักขอน่ะ จำจาก จำคลิปใด คล้ายๆว่าเบิ่งเห็นคลิปนี้แล้วจำว่าเป็นแม่ใหญ่มักขอจั่งซี้นะ
มันมีหลายคลิปอยู่เดะล่ะ
อืม
จำบ่ทุกคลิปนั่นล่ะพี่น้องวะ อืมแข็งเน่าแม่ใหญ่
อืม บ่ได้แกะเบิ่งหั้นแหล้วพ่อใหญ่
อืม
อืม อืม แซ่บแท้ ย้านเสียงงู <laughs> เรือนเจ้ามีงูอยู่บ่พ่อใหญ่
ต้องย้านดอกสมุนข้อยหลาย
จักโต หมาเรือนเจ้า เป็นเพื่อนกันกับงูอีกนะ <laughs>
แปดตัว
โอ้ย อืม
หมาเรือนข้อยมีอยู่แปดตัว
อื้อฮือ คุณพ่อเจ้านาหลายเนาะ
อืม
แม่นหยัง
เจ้าว่างูเหรอข้อยหาเหลียวหางู
อืม บ่มี ข้อยเว้าหยอกซื่อซื่อ
ติ๊บหนึ่งอะเพื่อหมา
โอ้ ตายแล้ว
ติ๊บหนึ่งอะเพื่อคน
อื้อฮือ
แต่ละมื้อต้องข้าวนึ่งข้าวสองติ๊บ
อืม ให้มันไปเฮ็ดนานำเด้อ
หือ
มันไปเกี่ยวข้าวนำเด้อ
ให้มันไปย่องข้าวซอย
<laughs> มันนั่งอยู่นี่ <laughs>
บัดนี้พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่
อืม
บ่ต้องเอาช้อนส้อมแม่ใหญ่
อื้อฮือ แซ่บคักคำนี้
นะครับ
อืม
จั๊วจักบาทเด้อแม่ใหญ่เด้อขอโทษขออภัยผู้บ่กินเส้นเด้อครับ
นี่อยู่ติ
อื้อหือ
เต็ม อืม กินเป็นตาแซ่บคักเจ้า
ลาวเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่อันนี้แม่ใหญ่มาขอเนี่ย
อืม
อ้าวบ่เห็นกาย แต่ว่าเจ้าตำขายบ่ได้ดอกแม่ใหญ่
อืม เป็นหยัง
ขาดทุน เจ้าใส่เครื่องหลายโพด
อืม ข้อยเน้นทำกินเนาะ ข้อยเน้นตำกินเอง
อืม แซ่บอยู่ แต่ถ้าตำขายคือบ่ได้ดอก ขาดทุน
ได้อยู่ได้เฮ็ด
อืม ผู้อื่นเขาขายห้าสิบ เจ้าคือสิขายจานละร้อยพู้นล่ะ เจ้าจั่งสิได้กำไร
ว้าย จัดเต็มเนาะ มาร้านข้อยต้องบ่ติเรื่องราคา
หือ ยังเหลืออยู่แม่ใหญ่
อืม เข้ามา อืม
ว่าบ่เป็นตาเข้ากันก็เข้ากันเนาะตำตีน
อืม อืม กินมูมมามก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องคะมันเป็นเมนูแบบ
อืม ให้มันได้อรรถรสในการกิน
<laughs> มันเป็นเมนูกินยากอย่างหนึ่ง <chuckles>
แต่ก็แซ่บ
เพราะมันต้องแทะ อืม
หือ
หือ หือ หือ
แม่งหยังวะ
อืม ตกใจนะ
อืม มันบินข้างหูข้อยเนาะ นึกว่าต่อ
งงู กำลังสิแล่น
ตกใจคือกัน
เกือบแม่นข้อยแล่นแล้วพ่อใหญ่
วื้อๆมาเนาะ
อืม มาเด้อขวัญเอ้ย
อืม
ตัดหลายคักเรือนเจ้า
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง กินยากอยู่แต่ก็แซ่บเนาะ
อืม
แบบว่า แบบกินเล่นสามสี่คนแฮ่นตีนไก่ไปแซ่บคัก
อืม แหนไปคุยไปเนาะ
อืม แบบว่ามันเข้าเนื้อเข้าหนัง แต่ว่าตีนไก่ต้องต้มเปื่อยเปื่อยมันจั่งสิแซ่บ
อืม
อืม โอ้โฮ แซ่บคักแซ่บแน่
อิ่มแล้วเนาะกินไวคัก
อืม แซ่บแม่ใหญ่
ไปซะพ่อใหญ่อิ่มแล้วก็
หือ
ไปโลดไปสิล้างดอกถ้วย
บ่ฝากนี่เด้อแม่ใหญ่เด้อ ไปแล้วครับพี่น้อง มื้อหน้ามานั่งกินหม้องนี้อีกเด้อแม่ใหญ่ มื้อหน้ามานั่งกินหม้องนี้เด้อแม่ใหญ่เด้อ
ว่าจะกินผู้เดียวแซ่บๆ สงสัยเลาสิได้ยินเสียงเราตำแต่พู้นแหละ แล้วมานอนลัดไว้
ไปกินเสียงดังได้แม่ใหญ่ข้อยสินอน
สำบายคัก อืม แซ่บอีหลี
ยำกระดูกนี่ค่อยนี่แม่ใหญ่ เสียงดังเขาสิหลับสินอน เจ้ามานั่งกินหยังอยู่นี่
กินแล้วนอนจะสิเป็นงูอีกดอกพ่อใหญ่ อืม ไปก่อน ซังพ่อใหญ่ อืม ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อบัดนี้ หลับเลย สำบายคักเนาะ โอ้ยลาพี่ลาน้องก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ